สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่27เดือน7 2565กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยฮานอยสูตรแยกนอยของวันที่26เฉพาะกิจเนาะจ้า32รูดผลน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า227 227นี่เข้าเต็มๆเนาะจ้าวิ่งรูดเนาะจ้า22จ้า227เนาะจ้าเฉพาะกิจจ้า อันนี้น้อยเฉพาะกิจจอยให้วิ่งรูดไปเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้หากระดาษยากเหลือเกินจ้าพี่ FC จ้าเฉพาะกิจนี่คือเอาวิ่งรูดไปอย่างเดียวเนาะจ้า พิเศษ43รูด ผลสรุปนี่รูดไปเนาะจ้า411เด่น4รูด4มาในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับพิเศษ2ตัวล่าง18สำหรับน้อยดาเนาะจ้าน้อยดาหรือว่าน้อยปกติเนาะจ้าผลจ้าบน558 58กับเขาไปเต็มๆเนาะจ้า58เนาะจ้ามาแบบเต็มๆเน้นๆเนาะจ้า58จ้าเด่นหารูดหามาจ้า58มาตรงๆ558 2ตัวล่างออก83 83รุดไปเนาะจ้า83 38ก็อยู่พิเศษเนาะจ้าแล้วก็มา VIP พร้อมเนาะจ้ามาอยู่ในน้อยปกติเนาะจ้ารุดไปเนาะจ้า สำหรับ VIP ก็รุดไปเนาะจ้า74442ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าเข้า น้อยปกติเนาะจ้า558ตรงๆจ้าเต็มๆจ้าแล้วก็น้อยวิน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ารูด2จ้าสำหรับฮานอยมือนี่เนาะจ้าก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดมองได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ไว้ด้วยจ้าวันนี้น้อยเฉพาะกิจจอยให้รูดอยู่ที่0กับ9 0 9รูดจ้าน้อยเฉพาะกิจ สำหรับน้อยพิเศษ5 4รูด วันที่26ก็ถือว่าได้เฮอยู่เนาะจ้ามาตรงๆ5มี56 57 59 58ออกไปแล้วเนาะจ้า50 52เด่น4รูด4มี46 47 48 49 40จ้า สำหรับนอยดาหรือว่านอยปกติ 7 6 รูด 7 มี 7 7 8 7 9 7 0 7 1 7 3สำหรับเด่น6รูด6มี 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 VIP จ้ะ43รูด สำหรับมือนี่4ส้นเนาะจ้ะแต่ว่าเบิ้ล44นี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะเมื่อวานเนาะจ้ะเต็มเลย4มี45 46 47 48 49 35 36 37 38 39จ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า พิเศษ35 VIP จ้า37 38 49 46 45 68 60 61 78 70 73 49 40 46 57 50 52สำหรับแนวทางฮานอยสูตรแยกน้อยมือนี่กับประมาณนี้ได้รถจ้ากลับมาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้า เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้เฮเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า